สภาพแต่ละคนไล่กลับบ้าน เอาจูงเอาเมียจูงเอา เกือบเสีย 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 มากินคือบ้านเจ้าของเถอะ มากินคืออยู่เฮือนเจ้าของเถอะ พุ่น โอ้ย แต่ละคน มึงพุ่น มึงพุ่น มึงไม่ใช่พุ่น ลูกชายสองคนหิ้วไปหิ้วปีก เอา แม่ไผแม่มัน แม่ไผแม่มัน เคยได้ยินแต่ว่าไปกินไสมึงลูกเอาเด้อ มึงลูกมึงหลานเด้อ
อันนี้กินใส่เอา อันนี้เขาว่ามีคนแหละนะ สูก็บ่ให้ตูกิน กูถาม เขาสิปิดแล้ว ไผสิมาปิดอยู่นี่ เขา โอ้ย เขาปิดปูนไปกินสาหร่าย
นี่ โอ้ นี่ยังสภาพยังยางเลยอยู่ อันนั้นอยู่ปีกสองข้าง ยังก่อน ถามความรู้สึกกันนั่น
ไอ้เป๋มันดี
โอ้ย ดีอยู่นี่ ดี ดีจนไห้เนี่ย คันว่าดี ดีนี่ ดี ดี มันดีจนไห้ โอ้ย เกือบกินตีน
ยังมือเลยบ่มี
เกือบกินตีน อันนั้นคันได้ลูกไผ่เนี่ย คันได้ลูกไผ่เนี่ยดีจนไห้ไปเลย
ไอ้ลูกไผ่มันมาไปไหนล่ะ
ฮะ
ขนาดหมู่บ้าน แม่อยากกินก้อยเนื้อมา มันก็ซื้อยำมาให้ อยากกินก้อยก็ซื้อยำ โอ้ย ซื้อยำใหม่แล้วมันสิกลับบ้านแล้วมันจะนะ เขาให้ล้างตัวไอ้นี่ เขาให้ล้างตัวก่อน
ล้างตัวก่อน
เขาให้ล้างตัว เดี๋ยวต้องล้างตัวในห้องน้ำ กูสิไปจับ
มื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นนี่เพิ่นว่าเนี่ย แต่สูสิบ่ให้กูกิน แต่มึงสภาพเด้อ ไปฮอดห้องเด้อ สิเฮ็ดจังได๋เด้อ
คำปานมวยถึงนับแปด เก้าขาเด้อ เดี๋ยว
กิน ต้องกิน
เอา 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 เอา
เดี๋ยวใจเย็นๆ เลย
ฮึบมา เออ ตาย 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 ไอ้ตาหน้ามาล้างขากัน โอ้ เอา ถือว่ามาฮอดหม่องแล้ว โอเคครับ ปลอดภัย ปลอดภัย